มาครับใครรอสมาชิกแป๊บหนึ่งนะครับรอสมาชิกแป๊บหนึ่งนะครับผม สาธุสาธุปู่เด้อมื้อนี้ขอ รัฐบาลงวดประจำวันที่30ธันวาขอ3ตัวตรงๆนะปู่เด้อ ลูกก็สิเฮ็ดตาม ที่เคยบอกไว้เฮ็ดมองอยู่มองเศร้าให้ สาธุ อินทยสังเทวยสังพมยสังมหาพมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังปุริสายสังมหาปุริสายสังจวัตติยสังมหาจักรวัตติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพะสุทธิเวชาจรณายสังสัพพโลกาธิปติญาณสังสัพพโลกาจริยยายเทนะยเสนะสัจจวัจเจนะมะมะสุวัติโหตุไมหังสวาหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสาธุสังฆัสสะเสยถีทังหุโลหุโลสวาหายะสาธุสาธุมาเด้อพี่น้องเด้อ ขอ3ตัวตรงๆนะปู่เด้อสาธุสาธุ เมื่อวานนะครับทุกท่านนะ เพจโดนบล็อกครับพี่น้องว่าสิจุดตั้งแต่เมื่อวานเนาะเดี๋ยววันนี้ให้รัฐบาลไปด้วยใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมาเข้ามาเร็วๆสวัสดีครับ ท่านพี่ชายเสือนอนกินเนาะสวัสดีเด้อทุกท่านเด้อมาเร็วๆเมื่อวาน รัฐบาลลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนามีใครได้บ้างเม็ดเดียวเด่นๆเลย48นะครับ48นะครับลาวพัฒนาของเรา ขอคนละ3แชร์นะครับขอคนละ3แชร์มาเข้ามาเร็วๆคนละ3แชร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ให้รัฐบาลไปด้วยนะครับ วันนี้ให้รัฐบาลไปด้วยนะครับให้ทุกท่านมาดูเองนะครับไลฟ์เสร็จเราลบทันทีนะครับเพื่อนนะ ค้างไว้บ่ได้ครับพี่น้อง ค้างไว้บ่ได้เดี๋ยวโดนบล็อกอีก ให้ดูเอาขอปูเอาขอโชคลาภปูเอาเด้อมาเข้ามา100ท่าน100แชร์ สวัสดีครับ พี่คำล้อนะครับสวัสดีครับมาเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับเข้ามาแล้วทักทายกันได้เด้อ มาเร็วๆพี่น้อง ขอคนละ3แชร์มีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มให้ออนหน่อยเร็ว ขอคนละ3แชร์ สวัสดีคนดู25ท่านครับมา100ท่านเร็วๆ สวัสดีครับเจวัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับพี่สาว พี่หนูพินนะครับ พี่สาวออยเองนะครับ สวัสดีครับพี่โสภา สวัสดีครับพี่ดารัตน์ สวัสดีครับพี่ลุง มาเข้ามาเร็วๆทุกท่าน เข้ามาเร็วๆ โอ้ยมีเก่าพี่น้อง ใครอยากจะดูนะครับ สาธุสาธุเด้อ แตกสามตัวเด้อ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเลขกลับหัวนะครับทุกท่านนะ อย่าลืมเลขกลับหัวนะครับทุกท่านนะ อย่าลืมเลขกลับหัว ตรงกับเลขอวันนี้มี 9 นะครับ วิ่งรูดนะครับ วิ่งรูดนะครับทุกท่านนะ สวัสดีครับพี่จันจิลานะครับ มื้อวานนี่บ่ได้ไลฟ์สดครับพี่น้อง อไลฟ์อยู่ในเพจสำรองเด้อพี่น้องเด้อ อไลฟ์อยู่ในเพจสำรอง เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอให้ดูเลขรัฐบาลนะครับ เราจะเล่นเฉพาะตัวเด่น ใครจะเล่นเฉพาะตัวแดงๆนะครับ ใครจะเล่นเฉพาะตัวแดงๆ ก็ดูเอานะครับ เป็นแนวทางนะครับทุกท่านนะ วันนี้มี 9 เก้าหยังพี่น้อง 936 539 บ่ 96 บ่ 96 98 บ่พี่น้อง เดี๋ยวดูนะครับทุกท่านนะ ใครเห็นเลข 9 ใครเห็นเลข 9 เหมือนอ เห็นคือกันบ่พี่น้อง ใครเห็นเลข 9 พิมพ์ขึ้นมาให้อหน่อยเร็ว ขอปู่นะครับทุกท่านนะ พิมพ์รัวๆ พิมพ์ให้สนั่นครับพี่น้อง ขอปู่ให้เพิ่นได้ยิน ขอปู่หลายๆคนครับพี่น้อง เพิ่นสิให้โชคให้ลาภ สิ่งที่ตาไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีนะครับทุกท่านนะ ขอเอาซอยกันพี่น้อง อก็อยากถูกเหมือนกันนะครับ สามตัวตรงๆนะครับ อยากถูกเหมือนกันสามตัวตรงๆนะครับ สวัสดีครับพี่นันทนวันนะครับ มาเลข 9 พิมพ์ขึ้นมา อย่าบอกนะ 97 97 หรือ 93 97 หรือ 93 นะครับทุกท่านนะ 97 หรือ 93 <coughs> มาดูนะครับทุกท่าน เดี๋ยวอให้ดู รัฐบาลไทย นี่คือเลขนะครับ นะ เม็ดเดียว 13 นะครับเพื่อนนะ นี่คือเลขงวดนี้รัฐบาลไทยของอนะ รัฐบาลไทยนะครับเพื่อนนะ เป็นแนวทางงวดนี้อชอบ 3 นะครับเพื่อนนะ งวดนี้อชอบ 3 นะครับ วิ่ง 3 รูด 3 นะครับเพื่อนนะ วิ่ง 3 รูด 3 ที่จริง 3 กับ 1 นะครับอชอบนะ แต่มันคู่กันกับ 4 นะครับ 97บออ๋อ97 กับ 97 ครับ 97 ก็ยิ่งดีครับพี่น้องอ๋อจิ้มไม่หมดนะครับเพื่อนนะ มันจะมีตัวรองตัวหนักตัวเบาตัวหนักนะครับเพื่อนนะ ซื้อ 936 เอาจัดไป <laughs> 936 ดูนะครับ นะวันนี้นะ เลขออกวันพฤหัสเหมือนเดิมระวังเลขตัวเดิมระวัง 3835 นะครับพวกกันนะ ระวัง 3835 นะครับ มันจะมีตัวคู่อยู่ 20 กับ 23 นะครับ ตัวคู่กันนะถ้ามานะ ตัวคู่นะครับเขาเรียกว่าเลขคู่นะ 20 กับ 23 นะ 20 กับ 23 นะ 35 กับ 38 นะครับ ระวังนะพวกกันนะ ใครที่มาดูไลฟ์สดวันนี้ก็ขอให้ปังๆ ไปดูเลขธูปต่อเด้อพี่น้องเด้อดูเอานะครับพวกท่านนะ ใครเห็นเลขอะไรให้พิมพ์ขึ้นมา ขอปู่เอานะครับ มันอยู่ที่มือท่านนะครับ โชคลาภอยู่ที่มือท่านนะครับพวกท่านนะ สายด่วนครับอาจารย์ สายด่วนจัดไปครับในห้องวีนะครับ <laughs> เอาย่ำใดสิซึกแล้วหลวงพี่ <laughs> หลวงพี่โพ่เนาะ <laughs> บวชไปนี่ หรือเขานาคแล้ว <laughs> ว่าสิไปโยกะยากน้ำโควิดยากน้ำเบียกน้ำงานชวนลูกพี่ชวนอยู่ 97อ๋ออีก15 มื้ออีก15 มื้อซึกบ่อ๋อบวชแล้วโอ้เป็นพระแล้วตัวนี้ <laughs> ใครเห็น97มาครับใครเห็น97พิมพ์ขึ้นมาขอ100ท่านเร็วๆขอ100ท่านเข้ามาเร็วๆนะครับขอ100ท่านเข้ามาเร็วๆสิบอก97อีหลีบ่เนาะพี่น้องเอ้ย 9767นะครับทุกท่านนะ 9767 เลขมี 96นะครับเพื่อนนะ ลองดู ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อซื้อขึ้นซื้อลงเด้อ นะครับ ใครจะเอาสายด่วน นะครับทุกท่านนะ ก่อนตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนตัวสุดท้ายเดี๋ยวอพาเข้าห้องนี้นะครับเพื่อนนะ ดูนะครับอย่าเพิ่งออกไปนะครับรอตัวสุดท้าย เดี๋ยวอพาเข้าห้องนี้ก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับเพื่อนนะ ใจเย็นๆนะครับ ดูนะครับเพื่อนนะ
ขอคนละ3แชร์มีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มให้ออน
ดูนะครับทุกท่านนะมาพิมพ์97ขึ้นมารัวๆพิมพ์97ขึ้นมารัวๆโอ้ตัวสุดท้ายคือสิมางามแท้พี่น้องบัดนี้มาเข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็วๆนะครับเห็นลิงก์ที่อปักหมุดไว้ให้ไหมครับจิ้มลิงก์เข้าไปไปเอาสายด่วนนะครับถ้ามีนะครับทุกท่านนะถ้ามีเดี๋ยวอไปวางให้นะครับ ถ้ามีเดี๋ยวอไปวางให้นะครับทุกท่านนะ เลขรัฐบาลนะครับเลขรัฐบาลงวดประจำวันที่30นะครับทุกท่านนะ เข้ามาเร็วๆทุกท่านเร็วๆขอ100ท่านเร็วๆเอาตัวที่3ไป ขอ100ท่านเอาตัวที่3ไป เปิดลิงก์6สบอตัวสุดท้าย โอ้คืออีหลีครับหัวกลมๆเด้อบัดนี้เด้อ796สบอพี่น้องเด้อ796สบอนะครับให้พิมพ์บอกว่ามาจากอภัยนะครับเข้าไปเอารัฐบาลสายด่วนนะครับเข้าไปเอารัฐบาลสายด่วนเข้าไปกันหรือยังนะพวกท่านนะ ทุกท่านนะครับ50คนอยู่ตอนนี้นะครับพวกท่านนะ50คนอยู่ตอนนี้นะครับให้จิ้มลิงก์เข้าไปตอนนี้นะครับพวกท่านนะ เข้าไปได้เลยเข้าห้อง V2 นะครับ นี่นะ จิ้มลิงก์เข้าไปในห้อง V2 นะครับ ใครจะดูสายด่วน นะครับมีหมดนะครับ มีหมดทุกสำนักนะครับพวกท่านนะ มีหมดทุกสำนักนะครับใครจะเข้าไปดู เลขรัฐบาลใครจะเข้าไปดูเลขรัฐบาลนะครับพวกท่านนะ บ่แม่นอันหมดระบบพี่น้อง เลข ใครจะเข้าไปดูเลขรัฐบาลนี่นะครับของปู่คำแสนนะครับคำชะโนดนะครับพวกท่านนะของเจนกมีหมดนะครับใครจะเข้าไปดูโอ้ยคือสิมาไก่เลขเข้าแท้บัดนี้34โอ้ย เลขยังนี่31โอ้ยเศร้าเสือพี่น้องคือสิอ่านหมดแล้วล่ะป่านนี้ 49 วะนะ ใครจะเอาตัวที่3นะครับ พิมพ์ขึ้นมาเร็วๆแล้วเข้าห้องวี เข้าห้องวีก่อน จิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับ เข้าไปให้ออหน่อยเร็ว เข้าไปให้ออหน่อยเร็ว โอ้คือสิมาตรงกับเลขเขาแท้พี่น้องตัวที่3ดูนะครับพวกกันนะ กลับหัวนะครับพวกกันนะ สิซื้อได้บ่บัดนี้10แชร์ค่ะ ครับ ดูนะครับเลขเด็ดนะครับพวกกันนะดูสำนักดังๆนะครับมาตรงกับเลขเข้าเมิดพี่น้องเอ้ยจังไดล่ะบัดนี้ เลขทูบก็มาตรงกับของเขาอีกบัดนี้ซื้อได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ มาตัวสุดท้ายใครว่าเลขอะไรให้พิมพ์ขึ้นมา เบิ่งได้พี่น้องได้เบิ่งตรงกับเลข ผู้ใดเนี่ย เลขอนะครับเลขสูตรนะครับอจะให้สูตรแบบนี้นะครับเลขแม่น้ำหนึ่งอันเมด เบิ่งได้พี่น้องได้ ตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งไหมเลขทูบเรา ใครจะเอาพิมพ์เลขหนึ่งขึ้นมาเร็วๆ ตัวสุดท้ายใครจะเอาพิมพ์เลขหนึ่งขึ้นมา ขอ3ค่ะ เนาะโอ้ยอยากได้3ด้วยเนาะ ไม่แน่นะครับ สำนักใหญ่ก็สำนักใหญ่นะครับอันหลายฮาเทียกับออกก็มีครับพี่น้องมันสิมาออกเลขถูกปูเฮานี่แหละสาธุสาธุสาธุเนาะ นะครับใครอยากให้ออกเลขทูปปู่ห้องคือโดนลบค่ะอภัยห้องโดนลบครับทุกท่านครับเข้าห้องวีเลยจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับแอดเป็นเพื่อนก่อน ทุกท่านนะครับที่อยู่ในห้องนี้นะครับให้แอดห้อง V2 เป็นเพื่อนก่อนจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปเอาสายด่วน นะครับก่อนแรกพิมพ์เลขหนึ่งขึ้นมาให้อก่อนเดี๋ยวอจะพาไปเอาตัวที่3โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเล่นดอกเลขรัฐบาลงวดนี้มันคือสิมาอ่านแล้วล่ะ นะครับ พร้อมหรือยังครับทุกท่านนะ ใครพร้อมพิมพ์เลขหนึ่งขึ้นมาให้อเร็วๆสวัสดีครับพี่รวยลี่สวัสดีครับพี่กิฟต์สวัสดีครับทุกท่านครับดูนะครับทุกท่านนะเบิ่งได้ เลขถูกเข้าไปตรงกับเลขผู้ใด อันนี้แม่นลินแม่นลินนี่ก็ปังดีนะครับทุกท่านนะแม่นลินนะ ครับออก็เพิ่งเข้าไปดูนะครับ อันนี้ของเจ๊นะครับเจ๊ อันนี้ของแม่น้ำหนึ่งเนาะโอ้ยของเฮามันคือมาตรงเมื่อแต่พี่น้องซื้อได้บ่เนาะวันนี้เนาะ มา ใครจะเอา นะครับใครจะเอาสายด่วนเข้าไปเอาในห้องนี้นะครับทุกท่านนะ มาเร็วๆดูเอานะครับ ซื้อได้บ่บัตรนี่2926อ่ะ ใครเห็นเลขนี้พิมพ์ขึ้นมาหน่อยเร็วแปลงเลขนะพี่น้อง แปลงเลขนำ672 972ใครเห็นเลขนี้ อันจ้า3ตัวโอ้ยหนอ672 972ไปซื้อออมสินไว้ด้วย ซื้อออมสินซื้อธกสครับพี่น้อง <laughs> เลขไทยอันบ่นี่ เลขอันบ่นี่ ซื้อได้จ้ามานะครับขอให้ปังๆนะครับขอให้ปังๆนะครับ ออกกันสิไปซื้อกันครับพี่น้องมาพิมพ์ขึ้นมาก่อนออกจากไลฟ์นะครับใครไม่พิมพ์ขึ้นมานะครับเท่ากับท่านไม่ได้ขอปู่นะครับเพื่อนนะ ขอโชคลาภกับปู่นะพิมพ์ขึ้นมาก่อนออกจากไลฟ์นะครับ ให้ทุกท่านพิมพ์ขึ้นมาก่อนออกจากไลฟ์พิมพ์แล้วก็ซื้อเอานะครับ7เอา7เป็น1จ้าอ๋อสาธุสาธุครับ เอาตามที่ทุกท่านนะว่าตามที่ทุกท่านนะ เอาตามที่ทุกท่านถนัดนะครับทุกท่านนะมาพิมพ์ขึ้นมาก่อนเร็ว <coughs> ก่อนออกจากไลฟ์นะครับ ใครจะเอาฮานอย นะครับหวย ตัวฟันนะครับ ทั้งตัวฟันนะเพื่อนนะจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับ ให้ทุกท่านจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าห้อง V นะครับห้อง FC โดนลบให้ทุกท่านแอดเข้าห้องซื้อก่อนเลยนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวอจะ ไปดึงเอานะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอจะไปดึงเอาเข้าห้อง FC ผู้ใดอยากเข้าก็จิ้มลิงก์เข้าไปครับ ใครจะเข้าห้อง V จิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไป072พี่ยงยุทธบอกว่า072พี่สมปอง792อย่าลืมกลับหัวนะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกลับหัวเหรียญลากเลยพี่น้องเด้อ970 971 972 973 974ลองหลากเบิ่งครับพี่น้องเด้อ ใครอยากถูกนะบ่ต้องซื้อหลาย5 บาท10 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ใครจะเข้าห้อง V เข้าห้อง FC จิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับ ให้จิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยเมื่อวานนี้ก็ นัดพี่น้องไว้2 ทุ่มครับ เพจอโดนบล็อกนะครับเพจอโดนบล็อกนะครับอไปไลฟ์อยู่ในเพจสำรองนะครับอไปไลฟ์อยู่ในเพจสำรอง วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะเพื่อนนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้ปังๆขอให้รวยๆนะครับเลขรัฐบาลถ้ามาอั้นเราก็ไปเล่นออมสินนะครับ วิ่งลูดไปในเด้อพี่น้องเด้อเก่าในเด้อ ซื้อขึ้นซื้อลงเด้อ96 97เด้อพี่น้องเด้อ เอาตามนะครับใครชอบเลขสูตรนะครับใครจะดูสายด่วนถ้ามีนะครับย้ำถ้ามีสายด่วนเดี๋ยวอจะไปวางให้ในห้องนี้จิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยห้องเดียวนะครับเพื่อนนะ ลิงก์นี้ห้องเดียว ห้อง V2 นะครับสายด่วนถ้าอจะลงอจะลงแค่เม็ดเดียวนะครับเพื่อนนะ สายด่วนถ้าอลงอลงแค่เม็ดเดียวนะครับ เอาเน้นๆไปเลยนะครับ วัดดวงกันไปเลยนะครับทุกท่านนะถือบ่ถือกะว่ากันไหมครับพี่น้อง เดี๋ยวอวัดดวงให้เม็ดเดียว ถ้าจะลงนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ลงนะครับเพื่อนนะ เดี๋ยวอขอไปดูก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบพระคุณ FC ที่ไม่ทิ้งกันนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย ขอให้ถึงสามตัวเด้อปู่เด้อ สาธุ อย่าให้ FC ให้ลูกให้หลานอดอยาก ขอให้เงินแสนเงินล้านหลั่งไหลมาเทมาเด้อปู่เด้อ สาธุ ลูกก็สิได้เฮ็ดตามที่ลูกเคยเว้าไว้ เฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาให้ สามตัวตรงๆ งวดประจำวันที่ 30 หวยรัฐบาลไทย สาธุ สาธุ สวัสดีครับทุกท่านครับ ร่ำรวย ร่ำรวยครับ สวัสดีครับ